ครับ สวัสดีครับผม ผู้จัดการเขตที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมเสกศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับวิธีการนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ app Yupin นะครับให้กับเครื่องมือถือของเราหรือว่าของสาวจำหน่ายนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราประชุมตอนไตรมาสเนี่ยผมค้างเรื่องวิธีการใช้งานไว้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ภายใน 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับ ท่านนะครับที่ใช้เครื่องของ iPhone นะครับหรือว่าระบบ iOS นะครับเราก็เข้าไปที่ตัว App Store ก่อนนะครับApp Store ก็คือตรงนี้นะครับ กดเลย พอกด App Store เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปค้นหา ก็ให้มองที่ตัวของแว่นขยายเห็นไหมครับก็กดตัวนี้ ลำดับต่อไปครับ เราก็ขึ้นไปพิมพ์ที่ข้างบนนะครับ พิมพ์คำว่ายุพินพิมพ์ไปเลยนะครับ เป็นภาษาไทย ง่ายๆ แล้วก็กดค้นหาก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วเป็นโลโก้ยุพินนะครับ มองที่สัญลักษณ์ตรงนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือปุ่มที่ไว้กดดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้อยู่ที่สัญญาณเน็ตนะครับ แต่ก็จะ ไม่นานมากเกินไปนะครับเห็นไหมวิ่งแป๊บเดียวเองนะครับ รอสักครู่ครับ เรียบร้อย เท่านี้เองครับ เราก็เสร็จขั้นตอนของการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเปิดนะครับ ในนี้ก็จะมีคู่มือสอบถามว่าบางทีเราเล่นครั้งแรกอ๋อโทษทีครับ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องของ iOS นะครับ มันจะมีขั้นตอน นิดหน่อยครับ ประมาณสัก2ขั้นตอน เขาก็ถามว่าจะเปิดหน้านี้ในมิทีเลยหรือไม่ เราก็เลือกที่เปิดนะครับ เขาให้ทำอะไรก็ทำเขาถามว่า ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณ พูดง่ายๆว่าเราจะอนุญาตหรือว่าตกลงครับ เราก็กดตกลง เพราะว่าอันเนี้ยหมายความว่าในกรณีที่สาวจำหน่ายถาม ก็คือที่เรากดตกลงเนี่ยก็คือขออนุญาตก่อนว่าในกรณีที่เรามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษใช่ไหมครับ เราก็จะส่งเข้าไปที่เครื่องมือถือของเขาเพราะมีสัญญาณเตือน อย่างเช่นว่าลูกค้าของเขามีการสั่งของเข้ามา แล้วจะมีสัญญาณเตือนไปบอกเขาว่าตอนเนี้ยลูกค้าส่งออเดอร์ให้แล้วนะเขาอนุญาตไหมก็บอกสาวครับไม่ต้องคิดเยอะครับ กดตกลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่คู่มือนะครับ ถ้าเกิดว่าสาวเรา เก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องการใช้คู่มือจะได้ไม่เสียเวลาก็กดไม่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นครับสังเกตที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นโชว์รูปของตัวแคตตาล็อกนะครับ แต่ในเนี้ยจะโชว์ในแคตตาล็อกเพียงแค่2รอบจำหน่ายเท่านั้นนะครับ ถามว่าคนทั่วไปที่ดาวน์โหลดแอปตัวนี้สามารถดูแคตตาล็อกเราได้ไหมทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสาวจำหน่ายเนี่ยเขาจะเห็นแคตตาล็อกที่มากกว่านี้รวมถึงเอกสารใบปลิวต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนกันนะครับ วิธีการลงทะเบียนง่ายๆ ก็เข้าไปที่เมนูนะครับ ที่มุมขวา ด้านบนเห็นไหมครับ เราก็เลือกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็สอบถามว่าเราเป็นสมาชิกของมิชลินไฟเดฟาริสเนาะก็กดตรงนี้ได้เลยครับ พอกด รหัสสมาชิกนะครับ ตัวนี้เราต้องมีรหัสสมาชิกก่อน ถ้าเกิดว่าสาวจำหน่ายเราดาวน์โหลดตัวนี้แล้วถ้าเกิดจำรหัสไม่ได้เนี่ย ก็จะไม่สามารถลงทะเบียนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้อง มีข้อมูลตรงนี้ก่อนก็คือ รหัสของสมาชิกนะครับ ก็ใส่รหัสสมาชิกไป อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าเป็นของผมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันของเราไป หลังจากนั้นนะครับก็กดลงทะเบียนครับ ตอนนี้ก็ถือว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จแล้วเราก็กดตกลงครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ได้มีเรื่องของชื่อนะครับ ก็เป็นชื่อเสกศักดิ์เห็นไหมครับ รหัส มีข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราก็สามารถกดเข้าดูได้ ข้อมูลส่วนตัวจะบอกอะไรบ้าง ก็จะบอกรหัส บอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ คะแนนสะสม หนี้นะครับ ก็ทำให้ทุกคนก็รู้เลยผมมีหนี้ค้างอยู่ 1,060 บาทนะครับ แล้วก็จะระบุเลยว่ารอบนี้สามารถสั่งได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ย จะได้รับถึงเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ ก็จบในเรื่องของข้อมูลส่วนตัว ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการแจกแคตตาล็อกนะครับ เนื่องจากสาวจำหน่ายของเราเนี่ยเราคาดหวังนะครับ ให้เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นผู้ขาย มากกว่าที่จะเป็นผู้ซื้อใช้นะครับ เราก็จะสนับสนุนเนี่ยให้เขาอะทำการเขาเรียกว่าแจกแคตตาล็อกนะครับ ก็เลือกที่ตัวแจกแคตตาล็อก แค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ให้ทางลูกค้าเขาเนี่ยทำการสแกน QR code ตรงนี้ พอหลังจากที่ลูกค้าทำการสแกนติดตั้งนะครับ ในเครื่องมือถือของเขาเนี่ย ก็ถือว่าจบขั้นตอนการแจกแคตตาล็อกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้เราทำเพียงแค่ครั้งแรกนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้น พอหลังจากที่แจกแคตแล้วเนี่ย ทางลูกค้าเขาอะก็จะส่งออเดอร์มาจากทางให้สาวจำหน่ายครับ เป็นไงครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับสาวจำหน่ายของเรานะครับ ที่จะดาวน์โหลดแอป Yupin มาใช้ แล้วก็รวมถึงการลงทะเบียน แล้วก็รวมถึงเรื่องการแจกแคตตาล็อกนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะให้ดูหลังจากที่เป็นลูกค้านะครับ ว่าเวลารับแคทไปแล้วต้องลงทะเบียนยังไง แล้วก็สั่งซื้อยังไงนะครับสำหรับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย
If I got locked away and we lost it all today, tell me.